สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สกาวาทีถามว่าการปล่อยสุกะคืออสุจิของพระอรหันต์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าการปล่อยสุกะคืออสุจิของพระอรหันต์ ผู้ฉลาดในธรรมของตน ผู้ปัญญาวิมุตติมีอยู่ การปล่อยสุกะคืออสุจิของพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น ผู้อุภโตภาควิมุตติไม่มี สกาวาทีถามว่าการปล่อยสุกะคืออสุจิของพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตนมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าการปล่อยสุกะคืออสุจิของพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่นมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สกาวาทีถามว่าการปล่อยสุกะคืออสุจิของพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่นไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าการปล่อยสุกะคืออสุจิของพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตนไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตนละขาดราคะแล้วแต่การปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น ละขาดราคะแล้วแต่การปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สี่ร้อยแปดสิบ สกาวาทีถามว่าพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน ละขาดโทสะแล้ว ละขาดโมหะแล้ว ละถึง ละขาดอโนตตัปปะแล้วแต่การปล่อยสุกะคืออสุจิของท่าน ยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น ละขาดอโนตตัปปะแล้ว แต่การปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านยังมีอยู่หรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่าง